กลับเข้าสู่ข่าวในช่วงที่2ของเช้าวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับภายหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นทำให้ขณะนี้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน กระทรวงแรงงานได้วางแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรเราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณบุญชอบสุทธมนัสวงษ์ปลัดกระทรวงแรงงานโดยพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับคุณพนิษฐ์นาถครับ
สอบถามนะคะหลังโควิด -19 คลี่คลายสถานการณ์แรงงานในขณะนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ต้องพูดว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงนี้ในภาคของการท่องเที่ยวการบริการภาคโรงแรมเนี่ยค่อนข้างจะประสบปัญหาของการขาดแคลนแรงงานซึ่งตรงนี้ก็เป็นมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับ
ค่ะ
เราก็ได้ประสานกับทางสมาคมท่านนายกสมาคมท่านบริษัทนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้มาพบผมครั้งหนึ่งแล้วประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ในส่วนกระทรวงเองเนี่ย เราก็ได้มีการจัดออกไปรถโชว์ไปทำลักษณะตลาดนัดพบแรงงานในจังหวัดสำคัญสำคัญอย่างเช่นภูเก็ตชลบุรีอะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็เริ่มดำเนินการไป จากในตอนนั้นที่บอกว่ามีขาดแคลนแรงงานในส่วนของภาคโรงแรมการท่องเที่ยวประมาณสัก 18,000
ค่ะ
พอลงไปจริงๆมันก็ประมาณไม่เกิน 10,000 สามารถจะเสริมเข้าไปได้อย่างวันนี้ภูเก็ตที่ว่าขาดเยอะๆเนี่ยตัวเลขล่าสุดที่ผมให้ทางจังหวัดสำรวจเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 พันคนแล้วก็ผมให้ทางแรงงานจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยสำรวจความต้องการการใช้แรงงานเนี่ยจากทางสมาคมชมรมผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวจากโรงแรมทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10,000 คนฮะก็จังหวัดท่องเที่ยวก็จะเป็นหลักๆภูเก็ตสุราษฎร์สงขลาเชียงใหม่พังงาชลบุรีเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดหลักๆที่ยังมีตัวเลขความต้องการในการใช้แรงงานอยู่ครับ
ในจังหวัดเหล่านั้นนะคะยังมีความต้องการแรงงานในด้านใดบ้างอะคะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยแรงงานโดยเฉพาะในส่วนของภาคโรงแรมการท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเช่นพนักงานต้อนรับ
ค่ะ
นะครับพนักงานเสิร์ฟแม่บ้านทำความสะอาดพ่อครัวเชฟทั้งหลายอย่างเงี้ยรวมทั้งพนักงานออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นพนักงานธุรการพนักงานบัญชีต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ก็จะเป็นตำแหน่งที่ทางผู้ประกอบการแจ้งต้องการการรับสมัครแรงงานเหล่านี้เป็นจำนวนมากอยู่ครับ
ได้มีการหารือกับทางสมาคมชมรมผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและก็การบริการเมื่อวานนี้นะคะทางสมาคมและชมรมต่างๆได้มีข้อเสนอในการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานยังไงบ้างอะคะ
จริงๆการหารือได้เชิญทั้งสมาคมท่องเที่ยวสมาคมโรงแรมสมาคมสปา
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการ conference ไปที่ตัวแทนสภาอุตสาหกรรมต่างๆของจังหวัดภูเก็ตทางภาคตะวันออกด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับข้อมูลแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเป็นอย่างดี สิ่งหนึ่งก็เริ่มดีใจนะว่า1 เดือนที่ผ่านมาที่เราบอกว่าขาดแคลนแรงงานเยอะๆเนี่ยหลายจังหวัดก็ได้รับการแก้ไขก็มีการ รับสมัครคนงานเพิ่มขึ้นมีการรับคนงานจากจังหวัดอื่นที่ต้องการใช้แรงงานเนี่ยก็มาสมัครในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่าผู้ประกอบการก็ยังเป็นห่วงว่าเดี๋ยวในฤดูต่อไปเนี่ยจะมีตรุษจีนเดี๋ยวจะเป็นสงกรานต์ก็ยิ่งมีข่าวว่านักท่องเที่ยวจากประเทศจีนกำลังเข้ามาอยู่อย่างเงี้ยมีความเป็นห่วงว่าต้องการจ้างแรงงานเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวผมสั่งการให้แรงงานจังหวัดแล้วก็จัดหางานจังหวัดพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเนี่ยเดินเข้าไปสอบถามตามสถานประกอบการทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโรงแรมภัตตาคารร้านค้าทั้งหลายเนี่ยว่า
ค่ะ
ความต้องการคืออะไร เบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะพยายามจะรับสมัครคนงานในพื้นที่จังหวัดนั้นเพื่อไปเติมให้เต็ม แต่ถ้าจังหวัดนั้นเนี่ยหาไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะใช้วิธีส่งข้อมูลให้ส่วนกลางส่วนกลางก็ไปดูว่าแรงงานที่ยังมีมากๆอย่างเช่นภาคอีสาน
ค่ะ
ภาคเหนือเนี่ยก็อาจจะมีการรับสมัครแล้วก็โยกย้ายไปลงในจุดที่ต้องการมากๆครับอันนี้ก็เป็นแผนที่เราได้คุยกันไว้ระยะเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีข้อแนะนำบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลารับสมัครอย่างที่บอกเนี่ยเวลาเราไปจัดรถโชว์หรือว่าไปจัดนัดพบแรงงานเนี่ยส่วนใหญ่เราไปจัดในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งขาดแรงงานเขาก็บอกว่าควรจะไปจัดในจังหวัดที่มันมีแรงงานอยู่อย่างเช่นภาคอีสานเขาแนะนำอย่างเช่นมหาสารคาม
ค่ะ
ซึ่งเป็นเมืองการศึกษาอย่างเงี้ยอุดรหนองคายต่างๆเหล่านี้อุบลก็เป็นจังหวัดเป้าหมายที่เดี๋ยวเราคงต้องร่วมมือกันในการไปทำต่อไป ก็มีประเด็นขึ้นมาอย่างเช่นนายกสมาคมสปาบอกว่าเนี่ยขาดแรงงานในเรื่องการนวดเนี่ยเป็นจำนวนมากหลายพันคนก็บังเอิญเรามีกรมส่งเสริมสุขภาพสนับสนุนสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาด้วย
ค่ะ
เขาได้มีการขึ้นทะเบียนคนที่มีใบอนุญาตในการที่จะนวดได้เป็นแสนคน ตรงนี้เราก็เลยจะร่วมมือกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงแรงงานเนี่ยในการที่จะเอาตำแหน่งว่างไปเจอกับคนที่จบมาแล้วแล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพเหล่านี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันที่เราจะร่วมมือกันแล้วก็ออกไปโรดโชว์ด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วในระยะกลางระยะยาวซึ่งได้มีการคุยกันอยู่ว่าอย่างเช่นสถาบันศึกษาซึ่งมีนักศึกษาเนี่ยเวลาเรียนปี3ปี4แทนที่จะรอให้จบแล้วก็ไปทำงานเนี่ยวันนี้ปี3ปี4เนี่ย
ค่ะ
ไปทำงาน on the job training ในสถานประกอบการเลยแล้วเอาเวลาเหล่านั้นกลับมาคิดหน่วยกิตได้ไหม ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จริงๆเราทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็โครงการเหล่านี้เราเรียกอย่างเช่น3ม 3มของกระทรวงแรงงานที่กรมการจัดหางานทำมานานแล้วก็คือมีงาน
ค่ะ
มีเงินแล้วก็มีวุฒิการศึกษา เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแล้วก็จะเอาโครงการเหล่านี้มาทำให้เพิ่มมากขึ้น ยังไม่นับในอีกส่วนหนึ่งของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเนี่ย เราก็กำลังจะสอบถามว่าความต้องการของผู้ประกอบการเนี่ยต้องการจะฝึกอาชีพเพิ่มเติมอะไร
ค่ะ
เราก็จะฝึกให้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดต่างๆซึ่งเรามีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถที่ไปฝึกที่สถาบันได้แต่ผู้ประกอบการบอกว่าบางทีเนี่ยในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่สะดวกในการจะเดินทางไปที่สถาบันเขาขอให้มาฝึกในสถานประกอบการได้ไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันว่า ถ้าเขามีคนรวมกัน 10-20 คนขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเอาอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
วิทยากรเนี่ยมาอบรมในสถานประกอบการได้เลย
อ๋อ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าการคุยกันเป็นรูปแบบที่เราต่างคนต่างให้ข้อมูลซึ่งกันและกันหลายเรื่องเนี้ยก็เรารับปัญหาของเขา
ค่ะ
เขาเองเขาก็รู้ว่าทางกระทรวงเองก็มีกิจกรรมมีโครงการต่างๆที่สามารถจะไปสนับสนุนได้ตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ
ค่ะก็คือมาบูรณาการความร่วมมือแก้ปัญหาส่วนแรงงานที่สนใจในด้านการท่องเที่ยวและบริการตรงนี้ค่ะหากต้องการมีงานทำสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาเหมือนกันจริงๆเนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มไทยมีงานทำอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่คุยกันคือต้องยอมรับว่าคนไทยบางคนเนี่ยยังไม่ถนัดในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับดังนั้นเองตรงนี้เราก็ทราบปัญหานี้เหมือนกันว่าเพราะข้อเท็จจริงเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้เรามีคนที่บอกว่าต้องการทำงานมีเป็นแสนคนตำแหน่งว่างงาน 4-5 แสนคนแต่ว่าแมทชิ่งเนี่ยมันยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้พบผู้ประกอบอาชีพแม่ค้าแผงลอยหาบเร่แท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเหล่านี้
ค่ะ
เขาก็บอกเองบอกว่าญาติพี่น้องเขาก็อยากทำงานตรงนี้คือเรื่องการแมทชิ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะจับความต้องการของคนที่ว่างงานเหล่านี้กับสถานประกอบการที่ต้องการรับแรงงานเนี่ยมาเจอกัน ตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่คิดว่ากระทรวงเนี่ยจะพยายามลดช่องว่างระหว่างความต้องการของสถานประกอบการที่ต้องการแรงงานกับในส่วนของประชาชนชาวบ้านเอง
ค่ะ
ที่มีความต้องการทำงานแล้วไม่รู้จะไปสมัครที่ไหนซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราคาดหวังว่าเขาจะเข้ามาในแพลตฟอร์มแต่ข้อเท็จจริงเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะยังไม่มีความถนัดในการที่จะใช้เทคโนโลยี ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเอาข้อมูลสื่อสารเหล่านี้ตำแหน่งว่างงานเหล่านี้ส่งไปยังกลุ่มต่างๆกลุ่มอาชีพเนี่ยที่เขามีญาติพี่น้องที่ยังมีความต้องการที่จะทำงานอยู่อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำเสริมเข้ามานะคิดกันถึงขนาดว่า
ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะเอาว่าอย่างเช่นทหารเกณฑ์ที่เวลาเขาประจำการแล้วจริงๆเขาฝึกท่าต่างๆเนี่ยประมาณ6 เดือน
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยปีกว่าเนี่ยเขาจะทำงานอยู่ในกองร้อยต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวผมจะคุยกับเจ้ากรมกิจการพลเรือนของกองทัพบกเนี่ยอาจจะเอาทหารเกณฑ์เหล่านี้มาทำงานลักษณะเป็นพาร์ทไทม์เป็นแรงงานเสริมในสถานประกอบการในจังหวัดนั้นๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกทางที่เราได้คุยกัน ยังไม่นับว่าเราอาจจะเอาผู้สูงวัยที่อายุ60 กว่าตอนนี้เกษียณแล้วแต่ยังพร้อมที่จะทำงานได้ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งต่างๆที่เราได้คุยกันแล้วก็จะเอาสิ่งต่างๆเลยมาเสริมเข้าไปเพื่อให้สถานการณ์เหล่านี้มันดีขึ้นซึ่งเราก็มั่นใจนะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจาก1 เดือนเนี่ยที่เราบอกว่าขาดแคลนหนักๆวันนี้ก็ขาดแคลนแต่ไม่มากแล้ว
ก็คือไม่ต้องเป็นกังวล
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ย้ำถึงเรื่องทางด้านแรงงานค่ะ
สองส่วนนะครับ สองส่วนนะครับคือเราก็บอกผู้ประกอบการไทยนะครับว่าถ้าคิดว่าท่านเองเนี่ยยังขาดแคลนแรงงานอยู่ซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีการพูดคุยถึงว่าจะขอให้เอาแรงงานต่างด้าวมาก่อนได้ไหม
ค่ะ
ที่ประชุมก็บอกว่าต้องยอมรับว่าบางอาชีพอย่างเช่นอาชีพนวดอย่างเงี้ยแม้กระทั่งอาชีพขายของหน้าร้านเนี่ยมันเป็นอาชีพสงวน
ค่ะ
ซึ่งเราต้องไปแก้ระเบียบกฎหมายแล้วเราก็ยังคิดว่ายังมีคนไทยอีกเยอะที่ยังมีความจำเป็นต้องการทำงานกระทรวงแรงงานยืนยันว่าคนไทยที่ยังว่างงานอยู่จะต้องได้รับการจ้างงานก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราบอกเขาเลยนะว่า จะเน้นขอให้คนไทยทุกคน มีงานทำจนหมดแล้วถึงจะไปคิดถึงคนต่างด้าวเพราะฉะนั้นในส่วนของภาคผู้ประกอบการเนี่ยที่ต้องการแรงงานอันนี้ขอให้แจ้งมาที่กระทรวงแรงงานนะกระทรวงแรงงานจะรับเอาไว้เช่นเดียวกันในส่วนของประชาชนเองที่ยังว่างงานที่ยังต้องการทำงานถ้าผมใช้ภาษาของผมก็คือตกงานและต้องการมีงานทำอันนี้ยืนยันว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยต้องจัดหางานให้ทุกคนเช่นเดียวกับสถานประกอบการถ้าต้องการคนงานกระทรวงงานก็พร้อมที่จะหา คนงานมาสนับสนุนนะครับก็จริงๆตรงนี้เนี่ยทุกจังหวัดเนี่ยเรามีจัดหางานจังหวัดอยู่แล้วนะท่านสามารถติดต่อไปได้เลยโทรศัพท์ก็คือ1506กด2นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่กรมการจัดหางานรับผิดชอบอยู่แต่ถ้าต้องการจะฝึกฝนอาชีพต่างๆเพิ่มเติมเพิ่มทักษะซึ่งเราอยากเห็นคนไทยมี multi-skill ก็คือมีความสามารถทางอาชีพอย่างมากกว่าหนึ่งอาชีพก็ติดต่อมาที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งก็จะมีสายด่วน1506กด4ก็จะเป็นช่องทางที่ประชาชนหรือผู้ประกอบการเนี่ยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับแรงงานเนี่ยเดินเข้ามาหาเจ้าที่ของกระทรวงแรงงานได้ทุกที่ในประเทศไทยครับ
ค่ะก็มีหลายช่องทางให้ติดต่อกันนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะคะปลัดกระทรวงแรงงานที่มาให้รายละเอียดกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณพนินาถครับ